ยินดีต้อนรับกลับมาครับทุกคน วันนี้เราจะพาคุณไปดูรถกระบะสายพันธุ์แกร่งจากค่าย Isuzu รุ่นใหม่ล่าสุด 2026 Isuzu D-Max รุ่นที่หลายคนตั้งตารอคอยว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เราจะพาไปดูรายละเอียดทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและราคากันแบบจัดเต็ม เริ่มกันที่ภายนอกก่อนเลยครับ 2026 Isuzu D-Max มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่พร้อมแถบโครเมียมเงางามไฟหน้าเลดแบบแมทริกที่ให้แสงสว่างคมชัดในทุกสภาพถนน ด้านข้างตัวรถมีการออกแบบให้ดูบึกบึนยิ่งขึ้น ด้วยเส้นสายที่ชัดเจนล้ออัลลอยขนาด 18 หรือ 20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยสวยงามและลงตัวมากไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่เพิ่มความสปอร์ตและยังมีสีตัวถังให้เลือกมากถึง 8 เฉดสี เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ บอกเลยว่ามีการยกระดับความหรูหราและทันสมัยขึ้นอย่างชัดเจน คอนโซลกลางออกแบบใหม่หมดพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะหนังปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบแอร์อัตโนมัติแบบ Dual Zone และที่ชาร์จไร้สายก็มีมาให้ครบ ความเงียบภายในห้องโดยสารก็ทำได้ดีเยี่ยมจากการใช้วัสดุเก็บเสียงรอบคัน ทำให้การขับขี่นุ่มนวลและสบายมากยิ่งขึ้น ในด้านของสมรรถนะ 2026 D-Max มีตัวเลือกเครื่องยนต์ 2 แบบได้แก่เครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตรเทอร์โบใหม่ล่าสุดให้กำลัง 165 แรงม้าและแรงบิด 380 นิวตันเมตร อีกหนึ่งตัวเลือกคือเครื่องยนต์ 3.0 ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังสูงสุด 200 แรงม้าพร้อมแรงบิด 450 นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อให้เลือกเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ตอบสนองได้อย่างนุ่มนวล และยังมาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตากล้องรอบคัน 360 องศา และระบบช่วยจอดอัจฉริยะ ปิดท้ายกันที่ราคา 2026 Isuzu D-Max จะมีราคาตั้งแต่ประมาณ 620,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นและอาจไปสูงสุดถึง 1,250,000 บาทสำหรับรุ่นสูงสุดอย่าง V-Cross 4x4 ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและความปลอดภัยก็ถือว่าคุ้มค่าไม่น้อย ใครที่กำลังมองหากระบะที่ทั้งแกร่ง ประหยัดน้ำมันและพร้อมใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง 2026 Isuzu D-Max เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ